สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่มัดนำมารีวิวนะคะ จะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก อี นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นรถ ซี เอ็น CNG นะคะ แท้เดิมโรงงานเลย ต้องขอบอกว่าประวัติของ CNG ที่เป็นแท้เดิมโรงงานเนี่ย คือการ มีปัญหาอะไรพวกนี้คือจะน้อยมากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้เขาถูกเซ็ตค่ามาจากโรงงานเลย ตัวนี้คือมาเดิมๆโรงงานจัดให้มาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้อ้างอิงได้ มีที่มาที่ไปนะคะ ตัวนี้ตอนป้ายแดงนะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ มีรุ่นนี้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ รถแก๊สก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผ่อนถูกด้วยนะคะ แล้วก็ได้รถที่สวยเดิมนะคะ maintenance มาอย่างดีนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยตอนนี้ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยใช้เป็นแก๊ส CNG นะคะ ก่อนจะไปดูกัน อันนี้เปิดฝากระโปรงไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆคันนะคะ แล้วก็ <coughs> พาดูรอบๆคัน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวโดยละเอียดให้ดูกัน อันนี้คือ รอยนี่อะไรยังไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มานะคะ แล้วก็รีบรีวิวให้ก่อนนะคะ ได้มาแล้วก็รีวิวให้พี่ๆดูก่อนนะ เผื่อใครที่กำลังมองหารถนะคะ Corolla Altis นะคะ เป็น หนึ่งจุดหก อี นี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะอ่าเผื่อจะชอบกัน เผื่อจะอยากได้กัน เพราะว่าพยายามจะอัปเดตให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าเซลล์ที่บริษัทค่อนข้างมีหลายคนเนาะ บางทีนะ อ่าชอบคันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าติดจองแล้วนะคะ ก็เลยมัดก็เลยเอามารีวิวให้พี่ๆได้ดูก่อน ก่อนส่งมอบนะคะ รอยริ้วรอยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้คือมาสภาพไหนคือเอามาให้ดูก่อนนะคะ บอกราคากันก่อน แจ้งกันก่อนนะคะ ตัวนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สิบเอ็ด CNG แท้โรงงาน เมื่อกี้เห็นสติกเกอร์แล้วเป็น อ่า ดีลเลอร์ที่ซื้อมาก็คือเป็น K-Motor นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ อ่ะ ดูรอบๆอีกสักสักทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้แม็กก็ได้แม็กเดิมนะคะ ริ้วรอยมีตามการใช้งานนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะเก็บให้ไม่ต้องห่วงนะ กระจกนะตัวนี้ อ่า สีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูด้านในกันนะคะ กุญแจพร้อมละ ด้านในนะคะ นี่คือสภาพที่ได้มานะคะ ยังไม่ได้ขัดสปาให้นะคะ เดี๋ยวจะมีการขัดเก็บให้นะคะ สปาข้างนอกข้างใน ขัดเงาเคลือบสีกันสนิม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ต่อภาษีพรบเรียบร้อยให้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ คันนี้อยู่นะ เดี๋ยวอันนี้คือสภาพที่รับมานะคะ เดี๋ยวมาจะทำการสปาทั้งข้างนอกข้างในขัดสี แล้วก็ฟอกฟอกหนังฟอกเบาะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยเลย พร้อมกับที่ลูกค้ามารับรถคือได้สภาพแบบนิ่งๆเลย แต่ตอนนี้ขอรีบนำรีวิวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันคนอื่นเขานะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่คือสภาพที่เพิ่งรับมานะคะ ริ้วรอยต่างๆเดี๋ยวหายเลยนะคะ นะ ให้ดูกันก่อนนะ สภาพแบบว่า รีวิวให้เห็นกันจริงๆนะคะ คือซื้อขายอยากให้แบบตรงไปตรงมาเนาะ ประมาณนี้ นะคะ ถังน่าจะอยู่ด้านในเนี่ย เนี่ยเขาเปิดกันยังไงอะ เรา ก็ อึ๊บ นี่นะคะ ยางอะไหล่นะ ถังเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้มืออีกมือหนึ่งเปิดนะ เขาพับอันนี้ปะเขาพับ เอาเขาพับ พับขึ้น ขึ้นข้างบนก่อน พับนี่ก่อน นะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับลูกค้านะ นี่นะ ฟึบ อึ๊บ อึ๊บ นี่นะคะ ถังนะคะ นี่นะ มีสติกเกอร์ นะคะ ตรวจสภาพพร้อมให้ ทุกคันนะคะ ทุกปีนะ ไล่กันมาเนี่ย เขาก็จะมีปีบอกนะคะ ลูกค้า แต่ละปีแต่ละอะไร อันนี้คือนี่นะ ได้ สติกเกอร์จาก เคมอเตอร์ เอ่อ โตโยต้านะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ให้ดูกัน ปึ๊บ นี่นะคะ ยางอะไหล่มีพร้อมนะ สำหรับด้านหลังนะ นี่นะคะ อ่า นี่เลย เดี๋ยวไปไล่ตั้งแต่ อ่า ด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวสตาร์ท อ้าว เมื่อกี้ อุ้ย ลูกค้า ลืม ลืมอะไรรู้ป่ะ เลียวไปปะเนี่ย คลิปนี้มันเลียวไปไหมอ่ะ คือแบบ เมื่อกี้เอากุญแจวางไว้อ่ะ เมื่อกี้เอากุญแจวางไว้อยู่เนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ นะ ได้กุญแจมาแล้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะคะ นี่นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่แสนแปดนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่แสนแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ อ่า นี่นะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะ นี่นี่ ใช้งานแบบนี้นะคะ แอร์นะคะ ซ้ายขวานะ แล้วก็อันนี้ไฟผ่าหมากเนาะ เครื่องเสียง หน้าจอแอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ซี ดี ดี วี ดี นะคะ power นะ เสียงดังฟังชัด อ่ะปิดก่อนเสียงดัง นะคะ แล้วก็อันนี้ก็พวก ปรับ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็อันนี้แอร์ นี่เร่งแอร์ก่อน เย็นฉ่ำเลยนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นสีโทนแบบว่า เบจเบจน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นหนัง อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ แล้วก็ขัดเคลือบสปานะคะ ขัดสปาเบาะนะคะ ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยคือแบบมาเนี่ยเห็นปะของแบบมียังไงคือมาอย่างนั้นเลยยังไม่ได้แบบว่า แต่งตัวเลยยังไม่ได้จับน้องแต่งตัวเลยนะคะ มาแบบสภาพเดิมๆมาให้เห็นก่อนเลยนะคะ อาจจะ ดูไม่สวยงามนักแต่ว่า เพื่อเป็นการอัปเดตนี่ฟิล์มก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนี่เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ทุกอย่างที่เห็นนะที่แจ้งนะคะ เดี๋ยวมาจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยแล้วได้ราคาแค่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะ จองกันมาก่อนได้เลยนะคะ บอกก่อนว่ามาไวไปไว ได้เกียร์ออโต้ด้วย ประหยัดน้ำมันด้วย cng นะคะ นี่ คือเห็นพวกนี้เดี๋ยวจัดการให้ใหม่หมดเลยนะ ก่อนคือก่อนส่งมอบอะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยทำให้เห็นจริงๆด้วยว่าว่าว่าจัดการจริงๆนะคะ แอร์เย็นสบายนะ ตัวนี้ที่พักแขนนะคะ เหลือขัดพวกสปาเบาะพวกมันเหลือแค่ว่าทำความสะอาดเท่านั้นเองกับเก็บสีนะ พวกนี้นะคะรถใช้งานนะ มันต้อง มีบ้างนะคะ นี่ตัวนี้ นะ ถังกงถังแก๊สพายเห็นกันไปแล้วนะ อืม อ่า กันศาสตร์นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว สีเดียวกับตัวรถเลย มี ตัวหนังสือ อัลติส นะคะ นี่ เดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้ราคานี้ไปเก็บงานให้ด้วย สภาพนิ่งๆเลย ได้ราคาดีด้วย นะคะ อันนี้ยางเป็นยางอะไรเอ่ย เป็นยาง กู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ อ่า หนึ่งเก้าห้าทับหกห้านะคะ อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ อ่า ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง เลยนะ ยางใหม่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนมาแล้ว ลูกค้าใช้งานต่อได้เลย นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างที่เห็นนะคะ ตรงไหนที่หนีฟิล์มเดี๋ยวลอกให้ใหม่เลยนะคะ ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งคันนะ เก็บสีให้ ฟอกเบาะให้ พ่นกันสนิมให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้ารอรับอย่างเดียวเลยนะคะ กับราคานี้ สนใจโทรกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องกันนะคะ อ่ะ ยังอยู่กับคันเดิมนะคะ มาสังเกตเห็นไฟนี่ใสมากๆเลย ไฟเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ ไฟแบบตาใสมากๆเลย อย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ย คือมัดพามาดูแบบว่าเรียวๆเลยนะ แบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ เรียวๆเลย แต่ว่าไฟเนี่ย สดใสมาก ดวงตาน้องใสมากนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ นี่วันที่ สิบสอง เดือน หก หกห้า แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่เลย นี่นะคะ ห้องเครื่องอาจจะดูสกปรกสักหน่อยนึงนะคะ อย่างที่แจ้งเลยเพราะว่ารถเพิ่งได้มา นี่นะคะ พวก mark ต่างๆนะคะ นี่มาเดิมๆให้เห็นเลยนะคะ อ่า กันชนนะคะ กันชนด้านหน้านี่นะคะ คมๆแบบนี้เลย สีด้านๆสักๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สภาพแบบว่า เป็นยังไงบ้าง เดิม เดิมจริงๆนะคะ ตัวนี้ อ่า ฝากระโปรงแท้ โตโยต้า เดิมๆนะคะ โรงงาน เครื่อง เครื่องยนต์นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะ น้ำมันไม่มีไหลเยิ้มนะคะ เสียงเงียบอยู่นะ นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ราคานี้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพให้สักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวสวยเลยนะ โอเคค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้เป็น อ่า CNG เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ได้มาแบบแท้ๆเลยนะ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มาด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ